มีห้าชุด
มีสิจิงโจ้ หนาว หนาหนาว เหมือนกวาง
โอ้เหมือนจิงโจ้เลย
เออ เปียกเผาไม่ได้หรอก
อ๋อ เสียบเป็นจุดเป็นจุดเลย โอ้ย
เอาไปเอา
หัวมันชื้นหมดแล้วอะ
เอาไปทิ้งอ่ะย่าไม่รู้หรอก จะบอกว่าเผาไปแล้ว
จะเผาไงต้องเผาได้ เดี๋ยวกินเหล้าต้องใส่น้ำแข็ง
insert artwork ของแต่ละหลุม
เตี่ยชอบอะไรอะนั่นคืออะไรเตี่ย
อันนี้ไม้ไผ่
นั่นคืออะไร
อันไหน
น่ะ <laughs> ละมุดเหรอ
<laughs> ลูกพัมบอก
ลูกพัมไป
เมื่อก่อนนี่เขามีแฟนต้ากินแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ไผ่ นี่อ่านว่าอะไรอะ
ไม่รู้อะ
จงกัวเหริน
หนาว เอามาติด
ซื้อใส่ โอ้กระเทียบกู
อ๋อ เฮ้ย อย่าพึ่งเดี๋ยวพาสปอร์ตไม่อยากทำงานแล้วตอนนี้
เขาจะบินไปไหนได้
อุ้ยตอนนี้ก็นี่แล้วพี่ป๊อปเขามีนาบีเดียตั้งสองโอ้ย
อ๋อ
เขามาเหมาไป2 เดือนน่ะ
โอ้
เออ นาบีเดีย แล้วก็มีอียิปต์มีต่างประเทศเขาเปิดหมดแล้ว มีแต่เราเนี่ยแหละ
อันนี้คืออะไรโจอันนี้คือทองเหรอ
อันนี้คือเหรียญเงินเหรียญทอง อันนี้เสื้อผ้า ปีนี้ย่าเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงก็เลย
อุ่นเลย
แบบไอ้นี่เลย โอ้ยถ้ามันอุ่นมันต้องเรียนซี่พี่หมี
เฮ้ยโห
ถ้าพี่ป๊อปอยู่นะ
เสื้อสวยมาก
เสื้อสวยไหม
อืม
แกะอันนี้ให้หน่อยลูกแกะเหรียญแกะเหรียญ โป๊ะเลย
โจ้
โอ้โหลืมกางเกงสีขาวลีนินเลย
จริงด้วย
ดู
บูท ชอบเลย
เหรียญช็อกโกแลต อันนี้เผาทั้งเซตเลยไหมโจหรือว่า
ใช่ทั้งเซ็ตเลยแต่เอาพลาสติกออกนะ เดี๋ยวพี่ป๊อปเห็นเนี่ยทำร้ายธรรมชาติโดนด่าอีก
อืม ยากเขา นี่
อ้วนเอาพลาสติกมานี่ พลาสติกมานี่เลย เอาเป็นหลักฐานไงไว้ไปเบิกตังค์ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเอาไปนะ
ไม่ได้มากวาดใช่ไหม ไม่ได้กวาดเนี่ยใบไม้เต็มหลุมเลยเหรอ
ไม่แต่หลุมนั้นน่ะยังเห็นคนเอาไปของไปเก็บให้เขาเนาะ ใช่ไหม
เขามาไหว้เห็นปะล่ะ เขาไหว้อยู่น่ะมีหินทับอ่ะ แต่ว่าไม่ได้
เตี้ย
มันหิวข้าวเนี่ย
เตี้ย
เฮ้ยโอ้มองเหยื่อ มองข้าวเอ้าเอ้า คนแกล้งกัน
ผมไม่ได้กิน
กินข้าว
กินข้าวมะ ไอ้หนู มันกลัวคน
ต้องเทไว้ให้มันเปล่าเฮ้ย โห
เฮ้ยเชื่ออีปู
มันดูคนรักหมาเป็นนะ
เอาอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ นั่งเถอะ
confused
มันหนีมึงเนี่ย
กลัวคน
อุ้ยได้กินแล้ว
ไม่
ไม่เอาข้าวเปล่าไม่เอา
ไม่เอาข้าวเปล่า
ข้าวเปล่าไม่กิน